เราจะต้องเป็นรัฐบาลเท่านั้นครับพี่น้องครับ นี่คือความยืนยันจากหัวหน้าพรรคครับ ขอเปิดการประชุมใหญ่สามัญประจำปี ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับ
พรรคประชาธิปไตยใหม่เปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสสชุดใหญ่ พร้อมออดอ้อนขอคะแนนเสียงจากประชาชน วันที่ 2 มีนาคม 2566 ที่โรงแรมเอเชียแอร์พอร์ต นายสุรทิน พิจารณ์ หัวหน้าพรรคประชาธิปไตยใหม่ จัดประชุมใหญ่สามัญประจำปีครั้งที่ 1/2566 นายสุรทิน พิจารณ์ หัวหน้าพรรคประชาธิปไตยใหม่ กล่าวขอบคุณสมาชิกที่ร่วมประชุม ก่อนที่สมาชิกจะรับรองรายงานการประชุมสามัญ พร้อมเลือกตั้งกรรมการบริหารพรรคแทนตำแหน่งที่ว่าง โดยเป็นการเตรียมความพร้อมตามกฎหมายและกติกา ที่คณะกรรมการการเลือกตั้งกำหนด ทั้งนี้ในส่วนของแกนนำกรรมการบริหารพรรคจะไม่มีการเปลี่ยนตัว แต่ตำแหน่งเลขาธิการพรรคจะเปลี่ยนให้กลุ่มบ้านป่ารอยต่อมาดำรงตำแหน่ง ซึ่งยังรอการยืนยันรายชื่ออีกครั้ง จากนั้นได้แถลงนโยบายอาทิเร่งแก้ปัญหาปากท้อง บัตรประชาชนมีมูลค่าหลักประกันทางคดี 60,000 บาทต่อคน ปลูกต้นไม้ใช้หนี้ เพิ่มเบี้ยผู้สูงอายุ 60 ปี มีเงินเดือน 3,000 บาท กระจายอำนาจรัฐสู่ชุมชน สนับสนุนสิทธิมนุษยชนความเท่าเทียม ส่งเสริมประชาธิปไตย ยกระดับคุณภาพชีวิต และส่งเสริมประชาธิปไตยรับใช้ประชาชน โดยชูคำขวัญพรรคว่าจริงจัง จริงใจรับใช้ประชาชน
ต้องมีน้ำใช้ ต้องมีบัตรประชาชนประกันทั้งคดี ทุกคนตามที่ผมสัญญาไว้ ทุกสิ่งทุกอย่าง มันต้องเกิดจากผู้มีอำนาจ อำนาจ จะมีได้ ช่วงที่มันยุบสภา ธรรมดามันบอกว่าจะยุบวันที่ 9 วันที่ 9 มีนา ทีนี้ได้ยินข่าวอีกเลื่อนมาเป็นวันที่ 15 จากวันที่ 15 มันเลื่อนไปอีกแล้ว เจ้ามือไหนก็
นายสุรทินกล่าวอีกว่าพรรคมีความพร้อมต่อการเลือกตั้ง โดยจะส่งผู้สมัครเขต 250 เขต ในพื้นที่ภาคอีสานทุกจังหวัดและกทม ขณะที่ภาคเหนือและภาคใต้จะเลือกส่งบางเขต ส่วนผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อจะส่งครบทั้ง 100 รายชื่อ ส่วนคะแนนเลือกตั้งที่พรรคจะได้รับประเมินไว้ที่ 2.5 ล้านคะแนน อย่างไรก็ตามในการส่งว่าที่ผู้สมัครสสนั้นมีพื้นที่ที่คาดว่าจะได้สสแน่นอน โดยตั้งเป้าได้สสเขต 25 คน ส่วนปาร์ตี้ลิสต์ยอมรับว่ามีโอกาสได้น้อย อย่างไรก็ตามหวังให้ประชาชนออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งให้มากที่สุด เพื่อสร้างโอกาสให้พรรคเล็กมากขึ้น และได้รัฐบาลที่ดีในอนาคต ทีมข่าวไทยนิวส์เอเชียรายงาน
ที่ส่งมากที่สุดคือภาคอีสาน ครบเลย 132 เขต ครบรองลงมาคือกรุงเทพมหานคร 34 33 เขตเราครบเลย นะครับ นอกนั้นก็เป็นภาคกลางภาคเหนือภาคใต้ แต่ดีใจที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ มาครบ โดยนำโดยท่านนายกมานะครับที่ปรึกษานายกที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคเนี่ย เพราะว่าเรามีหมายมั่นปั้นมือว่าตรงนั้นเราจะมีสสเกิดให้ได้ที่ปัตตานียะลานราธิวาสเราต้องเกิดให้ได้ ไม่น้อยกว่า2เขตตรงนั้นนะ เราหมายมั่นปั้นมือไว้เลยนโยบาย นะครับน้ำ มีทั้งปีเป็นยังไง นี่บทในชาตินี้เป็นยังไง บัตรประชาชนมีมูลค่าประกันชั้นคดีเป็นยังไง ตัวนี้ต้องไปชี้แจงต่อชาวบ้านนะครับ อย่างเช่นปากใต้นี่เลือกตั้งผู้ว่าการจังหวัดเลือกยังไง นะครับ กรุงเทพมหานคร ขยายเป็นกรุงเทพพระมหานครโดยรวมนนทบุรีปทุมธานีสมุทรปราการทำยังไง แล้วก็มันมีผลดีผลเสียยังไงนี่คือเรียนต่อพี่น้องประชาชนคนไทยว่า เราต้องทำตามกติกาตามนโยบายที่เราวางไว้นี่แหละ จริงจังจริงใจรับใช้ประชาชนอยู่แล้วนะครับโดยนโยบายสวัสดิการสังคม ที่มีพระมหากษัตริย์เป็นพระประมุข นี่คือประชาธิปไตยใหม่ไม่มีอย่างอื่นเลย